พามาดูบ้านเดี่ยวที่บอกเลยว่าราคาดีทำเลเลิศออกเซฟวันก็ง่ายออกเข้าไปในเมืองก็สะดวก และตอนนี้ค่ะเราอยู่กันที่โครงการ JJ Town บ้านใหม่ เป็นโครงการที่เงียบสงบมีเพียงแค่ 14 ยูนิตเท่านั้นค่ะ และเรามาเริ่มต้นกันที่บ้านเลขที่ก่อนเลยค่ะ กับเลขมงคล 288/8 ค่ะ
ก็คือหน้าบ้านไม่ชนกับใครเลย
ใช่แล้วค่ะ ก็จะไม่มีปัญหาเรื่องของที่จอดรถเนาะเพื่อนบ้านจอดรถหน้าบ้านจะไม่เจอปัญหาเหล่านี้เลย ในส่วนแรกที่จะพาเข้ามาตรงนี้เลยค่ะ เป็นที่จอดรถที่สามารถจอดได้ 2 คัน พื้นที่รอบบ้านค่ะ 63.5 ตารางวา ในส่วนของ living room ค่ะ ก็จะมีหน้าต่างที่กว้างมากเอาไว้รับลมนะ เปิดมาอย่างนี้ได้เลย
นี่ด้านข้างถัดมาก็จะมี terrace นะคะ เปิดไปที่สวนหลังบ้านได้ข้างๆบ้านแบบนี้ หน้าต่างเขารอบบ้านเลยลม flow ดีมาก
ถัดมาจะเป็นส่วนของห้องครัวค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องครัวกัน ส่วนของห้องครัวเดินเข้ามาค่ะ เขาจะก่อเคาน์เตอร์ครัวไว้ให้แล้วแบบนี้นะคะ แล้วก็จะแถมเตาไฟฟ้าไว้ให้แบบนี้ด้วย ถัดจากห้องครัวเดินออกไปข้างนอกตรงนี้ค่ะ นี่เขาก็จะเทส่วนซักล้างไว้ให้เรียบร้อยแล้วจ้า
จริงๆ พ่อบ้านแม่บ้านนะซื้อของเข้ามาก็คือจากโรงจอดรถตรงนี้นะคะ แล้วก็เข้าห้องครัวเลยก็ได้สะดวกมาก
ถัดออกมาจากห้องครัวก็จะเป็นห้องน้ำข้างล่างค่ะ ก็ส่วนเปียกส่วนแห้งเขาก็จะแยกไว้ให้แล้ว กระเบื้องก็จะปูจนชนเพดานเลยสำหรับส่วนของบันไดนะกว้างมากแล้วก็เดินสบายมาก อันนี้จะเป็นห้อง master bedroom ห้องน้ำที่ใช้รวม แล้วก็ส่วนของห้องนอนมาตรฐานทั้งสองห้องค่ะสำหรับห้องนี้ค่ะเป็นห้อง master bedroom ที่มีขนาดใหญ่มากนะคะ สามารถวางเตียง 6 ฟุตได้เลย แล้วก็ยังมี terrace ด้านนอกตรงนี้ด้วยค่ะ สามารถที่จะแบบออกมาชมวิวด้านหน้าตรงนี้ได้เลย
ถัดมาตรงฝั่งนี้นะคะ ด้านขวามือเนี่ยก็จะเป็น walk in closet ได้เลยใหญ่มาก
ในห้องน้ำค่ะเขาก็จะมีลิ้นชักที่แบ่งสัดส่วนแบ่งเป็นช่องๆไว้ให้แล้วเรียบร้อยด้วยนะคะ ส่วนของห้องนอนมาตรฐานนะคะ ก็จะมีอีก2ห้องค่ะ เป็นห้องด้านหลังนะคะ แล้วก็ห้องด้านนี้
วางเตียงขนาด king size ได้ วางเฟอร์นิเจอร์ครบๆได้เลยอะ
ค่ะแล้วมาถึงห้องสุดท้ายของชั้น2นะคะ ก็คือห้องน้ำรวมนั่นเองค่ะ บอกเลยว่าก็ยิ่งใหญ่ไม่แพ้กับห้องน้ำในห้อง master bedroom เลยจ้า บ้านหลังนี้นะคะ สร้างเสร็จพร้อมอยู่พร้อมโอนค่ะ กับราคาเบาๆ แอบกระซิบบอก 4.29 ล้านบาทเท่านั้น ใช่แล้วใครอยากจะเข้ามาดูบ้านจริง โทรมาเบอร์นี้ได้เลยค่ะ อยากได้บ้านแบบไหนทำเลไหนราคาเท่าไหร่ทักมาคุยกันได้ค่ะที่BAANBAAN.co นะคะ แล้วคลิปหน้าจะพาไปดูบ้านที่ไหนกัน ฝากติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย